LOL อะไรวะ
ว่าไปเล่นตัวหลอนๆนะเผื่อชนะ
เฮ้ย
แล้วคอมโบจีนน่ะแล้วคอมโบจีนไหมครับ
ชอบเลย อ่า พูดมาพูดมา
อะไรนะอีลาวกับ
request มาอะไรอะไร
ดาเลียละ
ที่แล้วตอนนี้อะไรไปเจออันใหม่มา
ไอ้เหี้ยฮาเคยเล่นอยู่
ที่ประมาณละ
ขอเล่น
ฮาเคย
ไบอากับแอนิเวียกัน
ฮาเคยเล่นกับไอ้นั่นอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้คอมโบนั้นยากเกินเล่น
ขอเล่นขอเล่นไบอากับแอนิเวียกันเพื่อกูไฟเตอร์กูทีเอฟบนแล้วนะไอ้สัส
ต้องแบนตัว ต้องแบนอะไรวะ
เมื่อต่างที่เลยยืนเลนกลางเลย
หรือฮาเล่นได้เรียดดีกว่าฮาเล่นได้เรียดดีกว่าฮาชอบทำจังหวะให้เพื่อน
เออกูชน
ไม่
ไม่ดิดาเลียสมันตัวไหนตัวแครี่
คิดว่าเข้าใจดาเลียต้อง carry ดิ
อ๋อโอเครู้นะ
ไม่รู้เอาอะไรก็ได้ไม่ได้ดู rune ไหมอะแค่ดูมันเล่น combo วันนี้เฉยในเลนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล่นได้จริงไหมเนี่ยไอ้
แล้วมันเก่งไงวะ
เกิดเนี่ยเราเกิดก็เท่ากับว่าเราเก่งแค่นั้นแหละ
อ่า มันฮาเคยเล่นอย่างงี้กับไอ้นั่นมันแล้วมันเคยแหลวมา
เออนะ
ล้อมล้อม ล้อม
ทีอะไรนะที
เอาล้อมมัน
อ้าว
เอาล้อมมันเนี่ยเนี่ย
ไป
เฮ้ย
ดึงวิญญาณมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
เนี่ยเอาล้อมไปล้อม
เฮ้ย
เหี้ยนี่ก็ได้
ไม่ตันหา
เหี้ยแล้วอะไรเนี่ย
เอาสักตัวหนึ่งไอ้เอออีไนไปแล้ว
ตัน
อืม
เออเออมันไม่ตายวะไอ้
มังโชใช้วิ่งกัน
เออโค้ดไปละเห็นมันกดโค้ดมัน
เจอเธอ
ไอ้โกดอะ
กดโค้ด ขอโน้ตโค้ดมัน
ถ้าว่า ดักไม่ได้ว่ะเกณฑ์ดู
เฮ้ยมันไม่รู้หรอก
ไม่ไม่
ปลาหมึกโซนไอ้เหี้ย
ไปบ้างมาดัก
เอ้ย
ดึงดึงดึง
โอ้เห็นหรือยังอะ เห็นมันเห็นยังวะ
5 บาทก่อนเข้าเลน ดึงดึงดึง
ตัวไหนอะ
ดึงวิญญาณมาเรื่อยๆขอแบบเรื่อยๆอะ
โดนอะมันหนวดมันสั้นอะดิ
ความยาวหนวดมันจะยาวตามอันนั้น
หำ
นี่คือความลับเลยนะรู้ป่ะ
ทำวะ
เออมัน
โอ้ยถูกเกลียด
ยาวตามหำ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หำสั้น
หำเป็ด
เอาหำเบี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เบี้ยว ไอ้ฝั่งเบี้ยวขวาเนอะที่เขาจำไว้
เฮ้ยสวย
ว้าว ว้าว
มานี่นะไม่ได้นะ
เอามัน เอามันฝั่งฮัมเบล อึ๊บ
คีบตีมันคีบ
ดึงเงามาอึ๊บ
มันน่าจะโดนนะ มันไม่โดนวะ
เต็มเต็มสองตา
again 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 again
แต่ไม่อยู่ ล่าง
again again ไม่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 
แล้วมันยังไงอ่ะ หืม หืม
again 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 again
ทำไม
แล้วก็อะไรไป
เฮ้ยนู่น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 
ตีแล้วตีแล้ว
ได้
เฮ้ย
เอาช่วยแล้ว
โลละโลละ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยมิดเลยวิ่งลงมาเลยสัส
บอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกว่าเป็นที่
เฮ้ยยังไงมาเปล่า เฮ้ยมาวอดหน่อยเร็วเออมาวอดหน่อย โอ้ เกียร์ไหม
เฮ้ยเอาดิเก่งดิจิ้วเออ
อืม อืม ร้อย
เฮ้ย
อืม อืมเป็นไง
เอาอะ มาโดนไฮด้า
เออเฮ้ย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 
เผาให้หมดเผา
โอ้โห
เผาโคตรแรง เอาไปดูความลับมาไล่ยังลัมเบิลแพทหน้าโดนเนิร์ฟทาคิวนะบอกเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ตีนก
บาเรียพ่อบาเรียแม่มึงไง เอาดิ
เฮ้ย จ๊ะ
ดึงมา
โลมันเยอะเกินไอ้สัตว์
ติดโลก
มันนากูหมด
โดน solo queue โดน solo queue
มะนาวมันหมดละ
โดน solo queue โดน solo queue
เห็น
ไอ้นี่ดึงมาด้วยไอ้สัตว์
นี่ไงนี่คุณจัดการเลย
แอร์
ไม่ได้
บอกว่าจะดูรถให้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยเฮียอีกนิดเดียวเองเอาดิเอสนี่
เอ้ยมันเยอะอย่างมันมาจากไหนเยอะแยะไหนไอ้สัตว์
ติไปแล้ว แปดมาละ
มันเยอะจังอะอะไรเอ้าเฮ้ย
อืม
โอ้โห
ไม่ทันผมเอาเทียร์สองมีสไตล์เบเกอร์ไว้ด้วย
น่าจะถอนมันก่อน
ไอ้กีก็ไม่ตายทีเนาะ เออ
ไม่ฟังครับ
เอาหมดเลย
ลองเดินมาลองเดิน คิงเห็นจังหวะไปไปไป
เนี่ย
ไอ้เก
<laughs>
ไอสัตว์
เหี้ย
เฮ้ย
โดนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
ที่แรงวะ
เราโดนทุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกกลางเลย
My destination is
แล้วก็
ไม่ทันว่ะ
ลิฟต์ด้วยไอ้เหี้ย ลิฟต์คือไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้
ความยาวหนวดมันจะยาวตามอันนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ฝั่งเบี้ยวขวาเนอะเขาจำไว้
I do not tolerate.